ตู้ลำโพงเบสใบละ สามพันห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่า ถ้า สามพันห้าร้อย เนี่ยมันก็ต้องมี มือจับนะครับ แต่ วันนี้ทีมงานลูกค้าบอกว่า เอามาก่อนเลย กลัวไม่ได้ครับ มือจับค่อยส่งที่หลัง <laughs> เอามาก่อนเลย มือจับกับเบ้าค่อยส่งมาตามหลังก็ได้ กลัวไม่ได้นะครับ สี่ใบ ส่งในวันนี้นะครับ นี่เจอกันที่ จังหวัดสุรินทร์นะครับ อำเภอศรีขอรภูมินะครับ ดูการดูงานนะครับ ดูเนื้องานจาก BOTH Audio Technic นะครับ ก็ พยายามทำให้มัน ได้มาตรฐานนะครับ เก็บงงเก็บงานเรื่องตกบ่าไม้แบบเนี้ย เนี่ยนะครับ งาน custom นะครับ งาน custom ขึ้นมานะครับ งานสร้างด้วยมือนะครับ นี่นะครับ เก็บงานด้วย สีแล้วก็งานตะแกรงแบบนี้นะครับ นี่พวกรายละเอียดแบบนี้นะครับ ก็พยายามทำให้มันเนียบที่สุดนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะไม่ใช่ตะแกรงปั๊มก็เถอะครับ ก็อยากให้มันดูดี นะครับ สามพันห้าร้อย บาทครับ เรื่องเสียงนี่คงไม่ต้องห่วงครับ หลายๆคนก็คงได้ ได้เห็น อ่า คอมเมนต์ ได้ ได้เห็น ไอ้จาก จาก จากสิ่งที่ผมแชร์มาหน้า Facebook นะฮะ อยู่ข้างในนะ เก็บงงเก็บงานอย่างดีนะครับ เอาดูข้างในนะ ไม่ยำใด เออเออ นี่ฮะ ดูงานข้างในนะครับ บอกเลยว่า เอ่อ พยายามทำให้เนียบๆทุกรอยต่อนะครับ ดูนะ นี่ครับข้างใน ให้ลูกค้า เปิดออกมาชมนี่ เปิดออกมาก็ พยายามให้ลูกค้าบอก บอกว่า พยายามไม่ให้ลูกค้าคิดว่า โอ้ยซื้อราคานี้ทำเองดีกว่า ไม่ไม่นะครับ พยายามให้ลูกค้าคิดว่า โอ้โห เออ ซื้อคุ้มแล้วอย่างเงี้ยครับ ให้ลูกค้าได้สินค้าไปเนี่ย ให้ลูกค้า เอ่อ ประมาณว่า เออ ก็เหมาะสมแล้วครับที่จ่าย สามพันห้าร้อย หรือว่า สามพันห้าร้อย ก็ยังถูกไปเนี่ย <laughs> ครับดูงานนะครับ ดูการต่อไม้นะครับ ดูการต่อไม้แต่ละชิ้นนะครับ ก็พยายาม ทำให้มัน เนียบๆเป๊ะๆนะครับ นี่นะฮะ ก็ไม่มีอ้าครับ การเก็บงานข้างนอกก็เหมือนกันนะครับ เก็บงานด้านนอกเนี่ยนี่ฮะ รอยต่อตรงนี้ก็ ก็โป๊สีอย่างดีนะครับ พยายามไม่ให้มันมีนะฮะ นี่นะครับ รอยต่อพวกมุมไม้นะครับ ตรงนี้ก็ ตรงนี้เป็นเป็นเอ่อเราเตอร์ กัดมุมนะครับ กัดมุมให้มันมนขึ้นมานะครับ นี่ฮะพยายามทำให้มัน แจ่มๆนะครับ ส่ง ส่งสุรินทร์ครับวันนี้สี่ใบนะครับ ส่งสุรินทร์สี่ใบ นะครับ งานแบบนี้ใครอยากได้ครับใบละ สามพันห้าร้อย บาทครับ สามพันห้าร้อย บาทนี่มันมันจะรวม มือจับด้วยนะครับ มือจับแล้วก็เบ้าหลังนะครับ มือจับสี่จุด แล้วก็เบ้าหลังอีกหนึ่งจุดนะครับ เบ้าไอเสียบสเปคคอนนะครับ เนี่ย เบ้าเป็นเบ้าหลุมนะครับ เบ้าหลุม ก็เนื้อเสียงก็มี คนคอมเมนต์มาแล้วก็คนมาชมที่หน้างาน อันนี้ลูกค้าก็มาชม ที่ไอ หน้าร้านนะครับ ก็บอกโอ้ยจัดมาเลยจัดมาเลยช่างโบ๊ทเนี่ยครับ สี่ใบ ใส่กระบะสี่ประตูก็ประมาณนี้ครับ ก็เกือบก็ใส่สัมภาระข้างหลังได้อีกนะครับ ตู้ วี เอส ก็วางได้นะครับ ใส่ด้านหลังแล้วก็ด้านข้างครับ เข้ากระบะได้พอดีพอดีนะครับ ก็เหลือแหล่ครับนี่เหลือแหล่ ดูช่องนี้ก็เหลือนะฮะ ช่องนี้ก็เหลือนะฮะ นี่เหลือ ตู้ ตู้ลำโพงแบรนด์พาร์ทจาก BOTH Audio Technic นะครับ ใบละบางคนบอกว่า เอ้ยทำไมบาง บางชิ้น เอ้ยบางงานบอกใบ สามพัน อันนี้ทำไมใบ สามพันห้าร้อย ใบ สามพัน จะเป็นมือจับไม้นะครับ มือจับไม้แบบไหน แบบนี้ครับ แบบนี้จะเป็นใบละ สามพัน ครับ เพราะว่าจะไม่ได้มีค่าค่ามือจับเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็ คัสตอมขึ้นมาตอนขั้นตอนการทำเลยครับ แบบนี้ก็จะ สามพัน บาทนะครับ ส่วนด้านหลังก็เป็นแบบนี้ครับ เนี่ย ด้านหน้าก็เหมือนกันนะครับ ด้านในก็เหมือนกันหมดนะครับ อันนี้เป็นตัวโชว์นะครับ เปิดให้ลูกค้าฟัง หน้าร้านนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นตัวขายนะครับ เนื้อเสียงนี่ก็แบบว่าเบสลูกใหญ่ๆโตๆนะครับ เบสลูกโตเลย คมๆโตๆนะครับ แบบ แบบ หนักแน่นนะครับ หนักแน่นลอยไกลที่ <laughs> ลูกค้าว่าโอ้โคตรชอบเลย ก็สินค้าขายดีครับ ขึ้นทีละ ขึ้นล็อตละยี่สิบใบนะครับ ยี่สิบใบก็หมด หมดแป๊บเดียวก็หมดครับ ยี่สิบใบ ตอนนี้ก็ ตอนนี้ก็เหลือไม่กี่ใบอะ นะ ข้างในก็ไม่กี่ใบครับ อันนี้ก็สี่ใบล็อตนี้ อีก อีกลูกค้ามัดจำอีกอยู่อุบลนะครับ บอกว่าจะมาเอาหกใบพร้อมดอก เดี๋ยวรอก่อนนะครับล็อตนี้ส่งพระอาจารย์ที่สุรินทร์นะครับ สี่ใบเนี่ย เดี๋ยววันนี้วิ่งสะวิ่งสายสุรินทร์นะครับ โอเค ประมาณนี้ฮะ ใครอยากได้ตู้ลำโพง งานแบบนี้จาก BOTH Audio Technic นะครับ ก็ พูดคุยกันได้ครับ หรือว่ามามาลองฟังเสียงกันได้นะครับ